สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
NongMaiSor Channel เย้ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับพี่ใบหม่อนค่ะ
น้องฟ้าใสค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับรายการหมอคะหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้
หมอคะ หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้
นะคะ วันนี้พวกเรามีสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ฟ้าใสมีเรื่องอะไรจะมาฝากทุกคนคะ
วันนี้นะคะฟ้ามีเรื่องเกี่ยวกับโรคชิคุนกุนยามาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ
อ๋อ โรคนี้ที่กำลังระบาดอยู่ในโรงเรียนเราเลยนี่ ที่คนในโรงเรียนเราอ่ะเป็นกันเยอะมาก โดยเฉพาะพิธีกรเองก็เป็นนะคะ
วันนี้นะคะเราก็เลยมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ
เล็กขนาดไหนคะ
ก็นี่ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย มุกแป๊กๆก็ยังมาเหมือนเดิมนะคะ
เพื่อให้ไม่เป็นการเสียนาฬิกา
อีกแล้วเหรอ ค่ะฟ้าใสคะโรคชิคุนกุนยาเนี่ยเกิดจากอะไรเหรอคะ
ทุกที ชิคุนกุนยานะคะเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชิคุนกุนยา โดยมียุงลายสวนและยุงลายบ้านเป็นพาหะนำโรค ซึ่งเราพบได้ทั่วไปในเมืองใหญ่และชนบท มักจะระบาดในช่วงฤดูฝนหรือแหล่งที่มีน้ำท่วมขัง ทั้งนี้ยุงลายมักชุมนุมและออกหากินเวลากลางวัน ซึ่งทำให้เด็กๆที่ชอบออกมาเล่นนอกบ้านหรืออยู่ที่โรงเรียน ก็มีความเสี่ยงที่จะติดโรคนี้ นอกจากนี้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ ก็ยังสามารถถ่ายทอดไปยังทารกได้อีกด้วยค่ะ
อืม
ก็ฝากถึงเด็กๆที่ชอบออกมาเล่นนอกบ้านนะคะ ก็
ค่ะ
ควรอยู่บ้านนิดนึง
ระวัง ระวัง ระวังยุงด้วยนะคะ อยู่บ้านก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะคะ อยู่ตังซอกตังมุงนี่
มี
ตังซอกตังมุง <laughs> อะไรอะตัง
<laughs> วิธีแนะนำในการตบยุงนะคะ เราไม่ควรตบยุง
เราควรเป่า เพื่อรักษาอนุรักษ์สัตว์ไทยเอาไว้นะคะ โอเคค่ะใส่คะ แล้วอาการโดยทั่วไปของชิคุนกุนยาเนี่ยเป็นยังไงคะ
ชิคุนกุนยานะคะ มีระยะฟักตัวระยะแรก 3-7 วันหลังจากยุงกัด เมื่อครบระยะฟักตัวแล้วนะคะ อาการก็จะออกดังนี้ค่ะ 1. ไข้สูงเฉียบพลันอาจสูงถึง 40 องศาเซลเซียส หลังจากนั้น 2-3 วันไข้ก็จะลดลงค่ะ 2. ปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยจะพบในผู้ใหญ่มากกว่าเด็ก ในผู้ใหญ่ที่มีอายุ 45 ขึ้นไป จะอยู่ในภาวะข้ออักเสบเรื้อรัง 3. เกิดผื่นแดงทั่วร่างกาย 4. ตาแดง 5. รับประทานอาหารไม่ได้ 6. คลื่นไส้อาเจียน 7. อ่อนเพลียท้องเสีย
อ๋อเหมือนอาการที่พี่ใบหม่อนเป็นเลยนะคะ แล้วเราจะมีวิธีรักษายังไงเหรอคะฟ้าใสช่วยบอกหน่อย
ปัจจุบันนะคะยังไม่มียารักษาโรคชิคุนกุนยาโดยเฉพาะทางนะคะ รวมถึงยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ ดังนั้นการรักษาจึงเป็นไปตามอาการนะคะ โดยแพทย์เนี่ยจะให้ยาลดไข้ ยาแก้ปวด และในผู้ป่วยนะคะ ควรปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ 1. ดื่มน้ำให้มากๆ อย่าให้ร่างกายขาดน้ำโดยเด็ดขาด 2. พักผ่อนให้เต็มที่ 3. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ 4. รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด
อ๋อ อันเนี้ยที่เราเป็นอะเราไม่ได้ป้องกันอะไรเลย พอเป็นปุ๊บหาหมอเลย
รีบจัด
โอเคค่ะ <laughs> เราอะจะป้องกันยังไงคะ
การป้องกันโรคชิคุนกุนยานะคะ 1. รักษาความสะอาดของบ้านไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุง โดยเฉพาะแหล่งที่มีน้ำท่วมขัง 2. ปลูกต้นไม้ให้โปร่งโล่งให้มีแสงแดดส่องเข้ามา 3. นอนกลางมุ้งหรือนอนในห้องที่มีมุ้งลวด 4. ในช่วงที่มีโรคนี้ระบาดให้สวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หรือทายากันยุง ถึงแม้จะเป็นเวลากลางวันก็ตามค่ะ
อืมเป็นเวลากลางวันนี้ก็ต้องทาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ายุงลายออกหากินในช่วงเวลากลางวันค่ะ
Okay.
อ๋อ
ก็ได้ข่าวว่าพี่ใบหม่อนก็เป็นโรคนี้ด้วยไม่ใช่เหรอคะ เพราะว่าเห็นหยุดโรงเรียนไปประมาณอาทิตย์เกือบเดือนเลย
เกือบเดือนเลยเหรอคะแค่อาทิตย์ค่ะใช่ค่ะที่ใบหม่อนเป็นเราจะมาเล่าประสบการณ์ย่อๆสั้นๆนะคะเอาสั้นขนาดไหนคะ
เอาแค่นี้ก็พอค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะเล่าแค่นี้ให้ฟังนะคะ
Okay.
แค่ ค่ะประสบการณ์แรกเลยนะคะเดี๋ยวจะเล่าตั้งแต่เริ่มแรกแรกแรกเลยนะคะ
ป้าทำไมจะจบตอนไหนเนาะคุณคะ
สั้นๆค่ะสั้นๆก็คือช่วงแรกนะคะหม่อนไปเรียนพิเศษนะคะก็เล่าจากเริ่มเรียนพิเศษเลยเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็ฝนตกพอดีแล้วกลับบ้านค่ำแล้วก็คือแบบว่ายังไงอะก็คืออาบน้ำอะไรแต่งตัวเรียบร้อยกินข้าวแล้วแหละแล้วก็คือแบบมันรู้สึกปวดปวดเมื่อยร่างกายตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าแบบว่าคิดว่าคงจะเดินเหนื่อยลุกนั่งอะไรเหนื่อยอย่างนี้แบบตามภาษาที่เราเคยเป็นใช่ไหมคะแต่พอตื่นเช้ามาก็คือแบบตัวร้อนมากอะคือแบบแค่จะเดินก็เดินไม่ไหวอะคือมันมีอาการแบบว่าทรมานอะถ้าใครเป็นอะจะรู้อาการนี้ แล้วพอทีเนี้ยหมอนก็โทรบอกพี่ให้พี่พาไปโรงพยาบาลก็คืออยากรู้ไหมอะไรที่แค้นที่สุดเลยอะ
ไม่อยากรู้
อยากรู้
อยากรู้ก็ได้
อยากรู้หน่อยอยากรู้หน่อยนะก็คือแค้นที่สุดคือหมอแบบตรวจอาการเราอะไรแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เราไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จตอนแรกคิดว่าจะพาเราแบบ พอตรวจอะไรให้ยาเรากินเสร็จแล้วก็ให้เรากลับบ้านไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยจ้า ก็คือแบบว่าหมอแบบจับรัดแขนแบบเนี้ยแล้วหมอก็เอาอะไรนะที่เขาพันๆอะ ไม่รู้อะโรงพยาบาลอื่นไม่รู้นะแต่โรงพยาบาลวิเชียรเขาใช้หนังยางอะพันแขนเราแต่เขาบอกว่าไม่เจ็บหรอกนิดเดียวมดกัดมดกัดแทงเข้าไปอือหื มดตัวใหญ่มาก ก็คือแบบหมอแทงไปไม่เจ็บไม่เจ็บแล้วกว่าเขาจะเราเอาเลือดเราออกนะก็คือแบบหมอก็ขยับเข็มดีจังเลยอะแล้วคือปวดเส้นเลือดมากก็คือหลังจากที่ให้น้ำเกลือแล้วหมอบอกว่า เราอะถามหมอแบบว่าแล้วก็รู้แหละว่าน้ำเกลือมันเป็นยังไงแล้วก็ถามว่าหมอน้ำเกลือมันแซ่บขนาดไหนหมอบอกว่ามันก็คนไข้ต้องลองชิมเอาค่ะก็คือก็ใส่เนี่ยหมอก็คอยเอาเกลือแร่มาให้เรากินยาแก้ปวดยาแก้ปวดเมื่อยอะไรเงี้ยแล้วพอไข้เริ่มลดอะไรเงี้ยหม่อนก็กลับบ้านแล้วก็มาโรงเรียนตามปกติแต่ตอนนั้นยังไม่มีตุ่มขึ้นนะแล้วพอทีนี้พอมาโรงเรียนได้สักประมาณช่วงวันศุกร์มั้งโอ้โหผื่นขึ้นคือแบบว่ามันมีอาการคันนะทุกคนแต่บางคนก็ไม่มีอาการคันแต่หม่อนอะคันมากแล้วหลังจากนั้นน่ะอาการปวดเมื่อยก็จะเริ่มหายไปแต่มันก็ไม่สามารถหายได้นะคะคนที่ได้เป็นโรคนี้แล้วมันก็คือแบบว่าแค่มันยังไม่ออกอาการถ้าได้เป็นแล้วก็คือมันก็สามารถกลับมาเป็นอีกอะค่ะ
ผ่านทางเนี้ย อืม อืมรู้ไหมคะช่วงเวลาที่พี่หม่อนเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยทุกคนทุกคนเป็นห่วงพี่ใบหม่อนมากรู้แบบ
อะฮะ โอ้ย
เฮ้ยพี่ใบหม่อนจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
จริง
อุ้ยนึกว่าโกหก
ไม่โกหกเลยค่ะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะคนที่เป็นห่วงหม่อนด้วยนะคะ
แล้ววันนี้นะคะพี่ใบหม่อนมีอะไรมาฝากพวกเราคะ
อ๋อ วันนี้นะคะพี่ใบหม่อนนะคะก็มีโรคคล้ายๆชิคุนกุนยานะคะนั่นก็คือโรคไข้เลือดออกนั่นเองนะคะ
อ๋อโรคนี้นะคะเรามักจะสับสนว่าระหว่างไข้เลือดออกกับโรคชิคุนคุนยาเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าแล้วโรคไข้เลือดออกนี้เกิดจากอะไรคะ
โรคไข้เลือดออกนะคะเกิดจากไวรัสเดงกีนะคะโดยมียุงลายนะคะเป็นตัวนำแล้วก็ถ้ายุงลายนะคะไปกัดคนที่มีเชื้อไข้เลือดออกนะคะแล้วนำมาถ่ายทอดให้กับคนที่ไม่มีเชื้อนะคะ
อืม
คนที่โดนกัดนะคะก็จะได้รับเชื้ออย่างเต็มๆเลยค่ะก็จะเป็นได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ
อาการของโรคไข้เลือดออกนี้เป็นยังไงคะเหมือนชิคุนกุนยาไหมคะ
ก็ไม่เชิงว่าเหมือนนะคะก็คือก็อาการของโรคไข้เลือดออกนะคะก็จะมีไข้ขึ้นสูง 3-7 วันนะคะแล้วก็มีอาการหน้าแดงปวดศีรษะปวดรอบกระบอกตานะคะแล้วก็ปวดแขนปวดขาปวดกระดูกและอาจมีผื่นขึ้นค่ะฟ้าใส แล้วก็มีอาการซึมอาเจียนปวดท้องแล้วก็เบื่ออาหารนะคะสำหรับคนที่มีอาการรุนแรงนะคะไข้จะลดลง
อืม
3-4 วันนะคะแล้วก็จะมีอาการแย่ลงอย่างรวดเร็วนะคะ
อืม
ก็อาจช็อกถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันทีนะคะ
อ๋อ แล้วโรคไข้เลือดออกนี้มีอันตรายถึงชีวิตไหมคะ
ค่ะโรคไข้เลือดออกนะคะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะอาการของมันก็คือไข้ลดลงอย่างรวดเร็วอ่อนเพลียปลายมือปลายเท้านะคะมีอาการเย็นแล้วก็กระหายน้ำกระสับกระส่ายนะคะแล้วก็ปัสสาวะน้อย ปลายมือปลายเท้านะคะมีสีคล้ำรอบๆปากเขียวนะคะ อาเจียนหรืออุจจาระเป็นเลือดนะคะ
แล้วเราจะทำยังไงคะเมื่อเราสงสัยว่าเราจะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า
ค่ะถ้าสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกนะคะ ก็จะมีไข้ประมาณ 2-3 วัน ให้เรานะคะสามารถใช้ยาลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็เช็ดตัวให้ไข้มันบรรเทาลงนะคะ แต่เรานะคะไม่ควรใช้ยาประเภทแอสไพรินนะคะ เพราะจะทำให้เราเลือดออกแล้วก็อาการทรุดหนักนะคะ
Okay.
เพราะฉะนั้นเราก็ควรพบแพทย์ทันทีค่ะ
แล้วเรามีวิธีการดูแลอาการของโรคไข้เลือดออกยังไงบ้างคะ
ค่ะ การดูแลอาการเบื้องต้นนะคะ ก็ให้เรานะคะเช็ดตัวด้วยน้ำอุ่นหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็ควรดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ เช่น น้ำเกลือแร่ น้ำผลไม้ แล้วก็น้ำหวานนะคะ แต่ว่าเราไม่ควรห่มผ้าหนาๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข้สูงขึ้นนะคะ
แล้วเราจะป้องกันและกำจัดยุงลายยังไงได้บ้างคะ
เรานะคะก็สามารถป้องกันได้นะคะ ก็คือแหล่งที่อยู่หรือบริเวณบ้านเราทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะคะ ไม่ควรให้มีน้ำกักขังอยู่นะคะ ก็อย่างเช่นแบบว่ารอบๆบ้านเราอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็ชอบเล่นขายของใช่ไหมล่ะฉันก็ชอบเล่นแล้วก็คือแบบว่าก็คือถ้ามันมีน้ำขังอยู่ก็คือเศษอะไรที่แตกพูดง่ายๆก็คือที่ที่น้ำขังได้อะไม่ควรให้มีอยู่ในบริเวณบ้านเรานะคะ ถ้าเห็นเนี่ยเราก็ต้องคว่ำทิ้งให้หมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบว่าน้ำในโอ่งในตุ่มในอะไรเงี้ย เราก็ควรมีฝาที่ปิดไม่สามารถให้ยุงลายมันเข้าได้ แต่ถ้าเกิดอสมนะ มาแนะนำมาแจกอะไรอย่างเงี้ยที่ป้องกันยุงลายอย่างเช่นทรายเบสอะไรแบบเนี้ยเราก็ควรรับไว้นะ เพราะว่านี่แหละคือการป้องกันที่ดีที่สุดแล้วก็ถ้าอสมเขามาพ่นยุงลายอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดเลยนะ
ซึ่งเอาง่ายๆเลยก็คือให้ความร่วมมือกับทางอสมนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูข้อแตกต่างกับโรคชิคุนกุนยากับไข้เลือดออกกันนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไร
ไข้เลือดออกจะมีอาการไข้สูงลอย คือมีไข้สูงนาน 3-7 วัน มีผื่นแดงจำนวนมาก แต่จะปวดเมื่อยน้อยกว่าชิคุนกุนยา เกล็ดเลือดต่ำ และมีเลือดออกค่ะ ส่วนชิคุนกุนยานะคะ จะมีอาการไข้สูงอย่างเฉียบพลัน ตาแดง มีผื่นแดง ปวดข้อและกล้ามเนื้อ จะไม่มีเกล็ดเลือดต่ำ เหมือนไข้เลือดออกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ดีๆจากพวกเรา
ค่ะได้ความรู้กันไปเยอะมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่มีอาการดังที่พวกเราบอกนะคะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมพบแพทย์ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ
สาระโดนๆก็อย่าลืมกดติดตาม
เกมเด็ดๆติดตาม กดติดตามนะคะทุกคน
ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะคะ
ก็ ค่ะถ้าชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
รักกันแน่ๆ
อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้พวกเราNongMaiSor Channel ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ
ย